เป็นพรีเซนเตอร์ตัวที่เท่าไหร่คะ ครอบครัวทั้งครอบครัวที่เป็นของครอบครัวนับ
สำหรับปีนี้เอาแค่ปี
ไม่รู้ ไม่ได้นับ
ให้ยืมนิ้วไหมฮะ
นี้พอ
ถ้าแค่ปีนี้เหรอ
เออ
เพิ่ง2ตัวเองนะปีนี้ก็มีเด็กสมบูรณ์
สองตัวเลยนะ
เด็กสมบูรณ์ใช่กับผีเล็ก
แล้วถ้ารวมทั้งหมดเหรอคะกี่ตัวแล้ว
ไม่รู้เลยอ่ะ
แสดงว่าเยอะมาก
ครบ
เยอะมากจำไม่
ไม่ได้นับ
ตั้งแต่หัวครบตั้งแต่หัวจนเท้า
ได้
ยังเหลืออีกเยอะเลย
ไปหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วนี่ยังขาดรถ
เหลือตรงไหน
ใช่ไหม
ขาดรถก็รออยู่ฮะรถที่เป็นแบบรถครอบครัวสามารถจุได้แบบ6คนอะไรเงี้ย
จ้า
ติดต่อมาได้
นึกว่าเป็นรถที่เราอยากได้เอง
อืม
อ๋อ
ในการได้ค่าตัวในแต่ละครั้งคือเราต้องมีการแบ่งเก็บยังไงบ้างคะเพื่ออนาคตของน้องๆเองค่ะพี่บีมพี่
จริงๆเรียกว่าเงินที่ได้มาทั้งหมดก็คือเก็บเพื่ออนาคตของเขาแหละครับเพราะว่า
ค่ะ
ผมกับบอยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เงินเราก็พอที่จะแบบเกษียณได้แล้วก่อนที่เราจะมาเริ่ม
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
มีลูกเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเพราะ
แต่ว่าเงินที่เหลือนี่ก็คือเป็นมรรคผลของเด็กๆแหละที่เราจะดูแลเขาต่อไปในอนาคตทั้ง4คนเลยครับด้วยกัน
เราต้องแบ่งเป็นสัดส่วนให้ได้ทุกคนเลยไหมคะเฉลี่ยกัน
อ๋อหมายถึงว่าแบ่งเป็นคนๆไปอย่างนี้เหรอไม่ได้แบ่งแบบนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วคือจริงๆออยอยากจะเปิดบัญชีเป็นชื่อเขาแต่ว่าด้วยความที่เขายังเป็นเด็กอะมันเปิดชื่อเขาเลยไม่ได้มันก็จะกลายเป็นชื่อออยเพื่ออะไรอย่างเงี้ยออยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวรอให้เขาโตกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาแบ่งอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้มันก็รวมๆกันอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้คนก็แซวว่าน่าจะน้องน่าจะเรียนจบได้2ครั้งแล้วสำหรับค่าตัวตอนนี้
อ๋อ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย <laughs> ก็จริงๆก็ ขอบคุณมากๆครับที่ เรียกอะไรไว้วางใจ
แต่หลายๆคนก็ชมว่าเป็นอภิชาตบุตรช่วยหาเงินตั้งแต่เด็กน้อยเลยพี่
ค่ะ ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
เราก็รู้สึกเอาจริงๆเราก็รู้สึกอย่างนั้นนะเพราะว่าเอา คือบางทีอ่ะเราอยู่เขาทุกวันนะคะเราก็รู้ว่าลูกเรา มันก็น่ารักของเราเนาะเราก็ happy ของเราอยู่แล้วแต่แบบมีคนชมกลับเข้ามาว่าเออเขาเป็นอภิชาตบุตรนะเราก็แบบเอออภิชาตบุตร เราก็ไปดูว่าอภิชาตบุตรมันมีความหมายว่าอะไรคือคำว่าอภิชาติมันก็คือฟังดูดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอเราไปดูความหมายก็บอกอ๋อลูกที่แบบดีกว่าพ่อแม่อะไรเงี้ยก็คือ
ว่ายังไง
เราก็ดีใจแหละแล้วก็พยายามจะเลี้ยงเขาให้มัน
ผมคิดว่า คือได้ไปถามทุกคนแหละทุกคนก็อยากให้ลูกไปไกลกว่าตัว่เองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ตรงนี้ก็
ใช ใช่
แล้วกับอาหมวยอีกสองคนล่ะครับเริ่มยังไง
อาหมวย อาหมวยก็มีแล
จริงๆเขามีอยู่แล้ว
้ว
ในการ
แสดง
นะ
รับเลือก
ว่าฮอตทั้งพี่ทั้งน้องเลยใช่ไหมคะ ฮอตทั้งคู่ฮอต
จะให้แม่เป็นคนชมมันก็จะกระไรอยู่
เออ
เออ ในการรับงานนะคะเราเลือกรับยังไงบ้างคะในการที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ของเด็กๆเอง
จริงๆคนสกรีนด่านแรกคือพี่เอ็
ค่ะ
มเขาค่อนข้างจะแบบว่า strict อยู่แล้วเขารู้ว่าหลานเขาทำอะไรไม่ได้บ้าง
<laughs>
แล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดแบบค่อนข้างจะเยอะอย่างเช่นว่าเราจะไม่ชนเวลาเรียนเด็ก
ค่ะ
แล้วก็
อันนั้นเรื่องการทำงานเนาะ
เขาต้อง ใช่แล้วก็ไม่กวนเวลาแบบคือเขาต้องนอนอ่ะไม่งั้นเขาก็จะทำงานไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
เราก็ไม่อยากจะทำให้แบบงานมันออกมาไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีข้อกำหนดแต่ว่าพี่เอ็มเขาก็จะดูเรื่องของความเหมาะสม
อืม ค่ะ
ว่าแบบผลิตภัณฑ์นี้
เรื่องผลิตภัณฑ์เหมาะกับบ้านเราไหมอะไรเงี้ย
สมมติว่า เธอใช้อยู่หรือเปล่าทำคำแรกเลยเขาจะถามเธอใช้อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
หรือว่าแบบอันนี้เธอชอบไหมหรือ รือว่าเธอโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะมีการคุยกันก่อนที่จะแบบตกลงอะไรอย่างเงี้ย
จริงมันก็จะมีบางงานที่แบบว่าเราก็ไม่ได้รับเหมือนกัน
อา
ที่มันแบบอาจจะไม่ได้เหมาะกับไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่พยายามรับ
คือเอาจริงๆว่าเราก็ดูว่าเขายัง enjoy อยู่หรือเปล่าค่ะถ้าสมมติว่าเขามาแล้วออยก็เริ่มสังเกตว่าถ้าสังเกตว่าเขาเริ่มไม่สนุกแล้วอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ ต้องพิจารณาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเขายังสนุกอยู่เขายังมาแล้วเขายังแบบเวลาเราถามเขาแล้วเขายังบอกเขาอยากมาอะไรเงี้ยทุกครั้งเราจะถามเขาแหละว่าเนี่ยมัมมี่จะไปทำงานจะไปไหมอะไรเงี้ยเขาก็ยังอยากมาอยู่หรือว่าบางทีแบบไม่เกี่ยวกับเขาเขาก็ยังขอมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาอยากจะมาอยู่กับเราอยากจะมาแบบสนุกกับเราถึงแม้ว่ามาถึงแล้วจะตามใจตัวเองไปบ้างก็ตาม
อืม อืม
<laughs> เขาไม่เคยต่อรองกับเราว่าถ้าเขาทำแล้วเราจะต้องซื้ออันนั้นให้เขาอะไรเงี้ยไม่มีค่ะแต่ว่าคิดว่าเขารู้อยู่เขารู้ว่าถ้าเขามาเขาคงจะได้ของเล่นอะไรเงี้ย
ไม่มี
เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วฮะคนที่ห้า
เกิดมาแล้วคนที่ห้า
อ๋อ
ยังไงดีพี่ออย
ยังไงดีคะ
พี่คือพี่ออยยังอยากมีอยู่
คือจริงๆอ่ะ เราก็ยังเก็บเขาไว้
อืม
แต่ว่าจะไปรับกลับมาได้เมื่อได้ไหมอ่ะ ถ้าถามตอนนี้นะออยคิดว่ามันไม่ได้เพราะว่าหนึ่งคือเราก็45แล้วปีนี้เนาะคือถ้าเราจะเลี้ยงเขา5 ขวบเรา50อ่ะคือมันไม่ไหว เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือล่าสุดที่ออยไปพบคุณหมอมาตรวจประจำปีอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอเขาอัลตราซาวด์ให้เขาก็บอกว่าไอ้ตรงรอยผ่ามดลูกเราอ่ะมันเวลาผ่าเขาผ่าที่เดิมไงคะมันก็เหมือนเป็นแผลเป็นข้างใน มันบางคือถ้าสมมติว่าเราจะตั้งท้องอีกอ่ะมันก็จะอันตรายว่ามันจะปริหรืออะไรอย่างเงี้ยหมอเขาจะไม่ได้แนะนำว่าให้มีอีก
อืม อืม
แต่ตั้งชื่อไว้แล้ว
ก็น้องเขาอยู่ใน อะไรนะตู้เย็นไงมีเขาก็เลย
อ่าอยู่
อ๋อ
เรียกว่าเอลซ่า
น้องเขาแช่แข็งไว้
แช่แข็งอยู่แต่เราก็เก็บไว้เพราะว่าคือออยเคยไปอ่านบทความต่างประเทศนะมันก็จะมีแบบว่า
อุณหภูมิลบเท่าไหร่ไม่รู้
เขาเรียกอะไร เอาน้องสาวตัวเองมาเป็นลูกอ่ะคือ คุณแม่เก็บไว้ตั้งแต่แบบว่า
เออ
สาวๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอลูกโตขึ้นมาลูกก็ไปรับน้องมาอะไรเงี้ยเราคิดว่าอีกหน่อยถ้าสมมติกฎหมายบ้านเรามันได้ ลูกฉันอาจจะแบบไปรับน้องมาอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้เราก็เก็บไว้ก่อน
ในความตั้งใจคือเก็บไว้
คงนับยากกันแบบแปลกมากเลยนะ
ยาว
เก็บไว้ยาวๆ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนพับโปรเจกต์ไปเลยหรือว่ายัง เผื่อจะ
ๆคือแบบไม่มีแล้วหรือว่า
ไม่มีแล้ว แล้วหรือว่ายังมีหวังอยู่ไว้ดูอีกที
ออยคิดว่าไม่น่าจะมีแล้วอะค่ะ
อืม
แต่บีมคือหนักแน่นมาก
นี่ดีใจนะ
พี่บีมอยากมีไหม
ดีใจนะคิดดูว่าลูกสี่คนโอ้โหค่าใช้จ่ายเยอะ
แต่ออยก็จะติดแบบว่าเขาแบบมีชีวิตแล้วโนอะไรเงี้ยเขาไม่ใช่แค่แบบว่าไข่ไง
นี่ เขาจะถามตลอดสมมุติว่าไปหาพระอาจารย์
ไปไหว้พระก็จะถาม
ไปไหว้พระเจอพระที่แบบว่าปฏิบัติหน่อยก็จะถามแล้วถ้าสมมุติว่าเขาปฏิสนธินี่จะนับเป็นมนุษย์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะแล้วถ้าเกิดเราทิ้งไว้จะมีวิญญาณหรือ
มีวิญญาณหรือยังคะอย่างนี้เพราะเราก็กลัวว่าเขารอเกิดอยู่เข้าใจไหมแล้วเขาก็รอแบบ
เราจะคิดถึงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ อะไร ไม่มารับฉันสักทีอะไรอย่างเงี้ยสงสารไง
อันนี้เหลือคนเหลือฟองเดียวอันเดียว
เดี๋ยวตัวอ่อน
อันที่แบบว่าที่ตรวจแล้วว่าสมบูรณ์นะคะเหลืออันเดียว
ผู้หญิง
ใช่
โอเคครับ